S.Yairi อีกสักตัวนะครับ เดี๋ยวดูปลาย fingerboard ของตัวนี้นะ เท่มาก นี่เป็นไง ยี่สิบสี่ fret ปะเนี่ย Fret twelve Music Shop and More นะครับ วันนี้เสนอตอนกีตาร์ S.Yairi รหัสของเขาคือ Y E สี่ ห้า N นะครับ แล้วก็ตัวก่อนหน้านี้ติด Trans Acoustic ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ หรือเข้าไปดูใน playlist ของ S.Yairi นะครับผม อ่ะ เริ่มวัด action เลยครับ ตัวนี้เนี่ยวัด action ที่ fret สิบสอง นะครับ มีความสูงนิดหน่อยที่สายคอร์ดครับ
อืม
อ่ะสายเบสก็สูงเช่นเดียวกัน แล้วไปวัด action ที่ด้าน nut หน่อยนะครับ ด้วย pick ศูนย์จุดหกศูนย์ อันเดิม
อืม
เกือบพอดีนะ สายเบสหลวมครับ
หลวมอ่ะ
ทำการวัดคอด้วยไม้บรรทัด อ่า เจอแล้วตกท้องช้างนิดหน่อยบริเวณ fret เก้านะครับ โดยประมาณ แบบนี้ขันคอเข้าให้กลางคอยกตัวขึ้นโดยการขันตามเข็มนาฬิกานะครับ เอาเข้านิดเดียวนะครับ และอย่าลืมเทียบเสียงให้ตรง เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อเราเทียบเสียงตรงคอจะต้องตรงเป๊ะแบบนี้ครับ เสร็จแล้ววัดความสูงที่ด้าน fret สิบสองหน่อยครับ สายหกสูงเกินมาเท่านี้นะครับ ส่วนสายหนึ่งวัดได้เท่านู้นเช่นเดิม และต้องบอกในหลายๆคลิปนะครับว่าอันนี้เป็นน้ำหนักมือที่ผมชอบใช้แล้วก็เซตให้ลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่น้ำหนักมือด้วยนะครับ บวกลบนิดหน่อย
แตกนะครับ
เอาสังเกตที่ปลายด้าน saddle นะครับ ฝั่งสายหนึ่งเนี่ยมีแตกร้าวที่ bridge เล็กน้อยนะ แต่อืมไม่เป็นไรมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ก็ใช้ไปก่อนครับ พังแล้วก็ให้เปลี่ยนนะครับผม ถอดสายแล้วเอา saddle ออกมา mark ด้วยเมจิกครับ ก็วัดเป็นประมาณสองเท่านะครับ ที่เราวัดได้นะครับ มันจะเฉียงๆหน่อย เอาสายหกออกเยอะหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปแต่งด้วยกระดาษทรายแบบหยาบแบบละเอียดและขัดต่อด้วยมือนะครับ ตัวนี้ไม่มีภาคไฟฟ้าครับ อ้าว แต่งเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูสิ สายหกอยู่นี่นะครับ สายหนึ่งอยู่ทางนู้น อย่าใส่สลับโดยเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวองศามันจะเพี้ยนนะครับ โอเค saddle ยังโผล่พ้น bridge ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวแต่งด้าน nut ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่สายกลับคืนนะครับ ก็แต่งไม่ให้สายจมจนเกินไปนะครับ แล้วก็ลบเหลี่ยมลบคมด้านฝั่งสายหกกับสายหนึ่ง ไม่ให้มีคมจนเราไปเล่นคอร์ดนอกๆแล้วไปโดนนะครับ เดี๋ยวเจ็บมือนะ <laughs> โอเค ใส่สายกลับคืนตัวนี้ใช้สายเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนสายครับ ขึ้นสายขึ้น pitch เรียบร้อยแล้วทดลองเล่นหน่อยครับ คลิปตอนแต่ง nut หาย อ่ะ ทุกคนพาดูนี่หน่อย Classic Four สุดยอด ปิกอัพจาก Fishman โอ้ มันดีมากเลย แต่ไม่รู้ดังป่ะนะ ลุ้นไปพร้อมกันนะ ก็ตัวนี้เจ้าของได้มือสองมานะครับ เฮ้ยเฮ้ยมาเว้ย มาเว้ย มาเว้ย อ่า โอ้ ตัวนี้ harmonic เยอะนะ tuner มันรับไม่ค่อยได้ ก็ เนี่ย ตัวนี้เนี่ยมี bridge ที่ร้าวที่สายหนึ่งหน่อยนะ เดี๋ยวเจ้าของได้รับแล้วลองดูนะครับ อย่างไรก็ดีเป็นกีตาร์ที่ดีแล้วก็ภาคไฟฟ้ายอดเยี่ยมนะ Classic Four ไม่มีอีกแล้วนะ คือถ้ามันไม่คอกแคกไม่พังเนี่ย ถือว่าเป็น ปิกอัพที่ดีมาก อ่า ตัวนี้คือ S.Yairi Y E สี่สิบห้า N นะครับ จะได้มาตรฐานนะ saddle เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็คอเพชรด้วยนะ ลูกบิดน่าจะเป็นโกโตะนะ แต่ไม่ได้ปั๊มยี่ห้อนะ ลูกบิดไม่รู้ อ่ะโอเค ฟังดีกว่า เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน และนั่นคือ S.Yairi นะครับ รหัสเขาคือวายอีสี่สิบห้า
คลิปตอนแต่งนัดหาย
N นะครับ ก็คลิปตอนแต่งนัดเนี่ยถ่ายไม่ติดแล้วไม่รู้ว่ามือถือใกล้พังแล้ว <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ติด Classic โฟร์ มาน่าจะติดมาตั้งแต่แรกเลย ก็ถ้าตอนใหม่ๆมันคงดีมากๆเลย ตอนนี้มันก็ตามอายุนะครับ เสื่อมไปนะฮะ ก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีทุกท่านนะครับ ไลน์ Facebook ไอ จี YouTube Festival เหมือน TikTok นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า และคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ